สบายดีเด้อสบายดีพอม่พี่น้องเมื่อน,นี้มากับลูกสีป่ปาก <c oughs> ไปซื้ออันลิปสติกละลองส้ำโซม,มงผ่านไปยังบออกอยู่เขาจะบอกกันบออกว่าชะราคาโบลายดอกสิบสามอยู่โลมาเดิวมวันนี้นะเส้นเก่าเส้นเคยกินยังวันที่กินต้มเส้นกินแบบแห้งๆเลยนี่เดียวอะไรบ้ี้ อันนี้อันนั้นเกียวกระเทียมเมื่อนี้กินง่ายๆเลยอ่ะเมื่อเพื่อนเลยเมื่อนี้นะกะปิบบกเพ็ดเป็นโมกข,า,ขาวๆนี่บมเป็นอย่างเด้อบบกเพ็ดแช่แข็งล่างเรียบร้อยแล้วก็จะแช่แข็งร่างเรียบร้อยแล้วร่าเลยไปแช่เวลากินมันยังค่อยง่ายมันก็เป็นขาวๆแบบนี้เนาะ เขาจะบอกได้เลยว่าแซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องพูดอะ <c oughs> กระดูกข้างมู <c oughs> จะเป็นชาบข้าไก่กินแบบง่ายๆในวันนี้เลยผักบด้ล่านิดหน้อย กินน้ำมาซ่ดหรือบดเอ็ดแดงไล่แดงไล่กับเห็ดนิ้งนิ้งซาชีมิใ้แม่ดูค่อยๆเด้ออืมไเป็นจางๆใช่ไหม นนเน่านั้นเ่งเผ็ดเจ้าเลยโอ้ยงามสีปากเลยเนี่ยใส่ทางกระดูกหมูใส่ทางกระดูก,ไก,ดกไก่ สชาติธรรมดาด้อาหารเย็นเมื่อนี่กินต้มมามา่าต้มมี่กันเมื่อทุกคน กสยนอนแล้วกินทอดไข่นอนตั้งแต่นทุม 1, ม่มหนึ่งเจ็ดโมงพุ่นแช่ไปหนึ่ง เพราะว่ายงน้ำมันเข้มขน้นอืมดีไปสำเนียงดีแล้ว dám mua khoan tầm cho bị én ะนะม,มากสีป่ปานีะนขนา นี่ก็อีกขาหนึ่งขาไก่ hãy rồi này, ủa, lại phốt, lại cái lại vô đó, khơi cái này. แซ่คักน้องแฮนกระโดดนี่เนาอมันแซ่บมนมะเผ็ดผงเผ็ดกวนเขียวเกี่ยวกระเทียม นี่โบกินผักผักก็อดปลาร้ ธรรมดาที่โบเห็นกระดูกป่ะนี่เนาะดูทอนมือนะเราบ้านบโได้มาห่นีแก้วหนังแมนนะโบเห็นตัวนี้แต่ว่าเห็นหม,ม,ม,มดตัวนีาา้หมดธรรมดาเห็นกระธรรมดาธรรมดาเห็นแก้งคนนี้เห็นแต่แบบกินทีหลังเนาะ นหน่อยสินะพ่อเสี่ยว มกากไลยสี่ปากกว่าเนี่ยหมดละพ่อแม่พี่นอ้องอิ่มแต่บนเน่นแต่ก็ยากมันละจำไม่ละกินแล้วก็นอนเนาะรางวันที่หนึ่งวันนี้จะนั่งเลิศเมืองดีระยอง รางวัลที่หนึ่งกับปีแทตราช,าชูตาช่งางการประกบกับปีแทช่วงวันร้อยสามสิบห้าอ่าช่วงานร้อยสามสิบหกแซบต้องการนี้เท่านั้นพิ <c oughs> ่งมาได้โฆษณาเดยแต่ว่าโฆษณาคน,น,นมันแซบ <c oughs> ไปแล้วว่าแม่พี่น้องเบิดแล้วแซบแพ้แซบบปะแซบสำหรับคนที่แบบว่ากินบรสจัดนะ ไปแล้วเด้อขอฝากคลิปประจนี้พ่อแม่พี่น้องผู้ใด,ดมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้เด้อเพื่อว่าสิได้มีคลิปมีวิดีโอแล้วก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้บึงไปละ้มนี้นะบ๊ายบายสบายดีเด้อบ๊ายบาย